วัดทุ่งเฟือนะครับ นะครับที่เป็นพระโบราณนะครับ วัดทุ่งเฟือนะครับ หรือว่าวัด วัดหลวงปู่จันทร์นะครับ หรือว่าพ่อท่านจันทร์นะครับ วัดทุ่งเฟือ อำเภอเชียรใหญ่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะผมพูดผิดนะอาจจะอาจจะอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อ่าไม่ใช่อำเภอเชียรใหญ่นะอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สวัสดีครับผม มาดูนะครับวันนี้ กับข้าวนะของเพชรกล้าก็คือ น้ำซุปนะซุปน้ำซุปนะครับ น้ำซุปไก่นะครับวันนี้นะนะครับ ก็มีมะเขือเทศนะครับสิบแปดลูกนะครับผมนะครับสิบแปดลูก อันนี้ก็ <coughs> อันนี้ก็เป็นพี่เดนะครับพี่เดนะครับอ่า เป็นคนทำกับข้าวนะให้เพชรกล้ากินนะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะครับก็มีทั้งหมดสี่ลูกนะครับมันฝรั่งมีสี่ลูก นะครับ นะก็เพชรกล้านะเด็กชายนำโชคนะครับมันฝรั่งสี่ลูกแล้วก็ <coughs> มะเขือเทศนะครับสิบแปดลูกนะครับผม